หมีสีน้ำตาลเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับสัตว์กินเนื้อ คานิโวรา ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง จัดเป็นหมีที่มีขนาดใหญ่มากโดยตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย เมื่อยืนสี่เท้ามีความสูงถึง 5 ฟุต และเมื่อยืนด้วยสองเท้าอาจสูงถึง 9 ฟุต แต่ยืนได้ในระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้น ตัวผู้เมื่อโตเต็มที่อาจมีน้ำหนักมากถึง 1,000 ปอนด์ ส่วนตัวเมียอาจมีน้ำหนักมากกว่า 450 ปอนด์ มีขนสีน้ำตาลตลอดทั้งลำตัวอันเป็นที่มาของชื่อ มีปุ่มหรือเนินตรงหัวไหล่ ขนและเล็บยาว มีจมูกที่ใหญ่แต่มีใบหูขนาดเล็ก โดยกระจายพันธุ์ไปในพื้นที่กว้างไกลมากตั้งแต่阿拉สกา แคนาดา รัสเซีย หลายพื้นที่ในยุโรปและตามแนวเทือกเขาหิมาลัยในอินเดีย เนปาลและจีนถึงตะวันออกกลาง หมีสีน้ำตาลกินอาหารได้หลากหลายมาก ทั้งพืชและสัตว์โดยหากเป็นพืชมักจะเป็นผลไม้ประเภทเบอร์รี่ บางครั้งกินสัตว์ขนาดเล็กเช่นแมลงหรือหนู แต่บางครั้งก็กินสัตว์ใหญ่เช่นม้า วัวป่า กวาง รวมถึงซากสัตว์ในช่วงฤดูกาลที่มีอาหารสมบูรณ์ อาหารที่หมีสีน้ำตาลชอบมากคือปลาแซลมอนและปลาเทราต์